โปรดกดไลค์เพื่อให้กำลังใจ กด Subscribe เพื่อติดตาม กดรูประฆังเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
ผลไม้ของไทยรสดี ลูกเงาะลิ้นจี่ทุเรียนกล้วยน้ำว้า มังคุดละมุดพุทราขนุนน้อยนาส้มโอแตงไทย มะปรางมะขามมะยมลังสาดมะม่วงมะเฟืองมะไฟ
เฟืองมะไฟ
ฝรั่งชมพู่ลำไยกล้วยหอมกล้วยไข่มะละกอแตงโม
แตง โม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนสวัสดีค่ะแม่เต้จ๋า
น่ารักทุกคน สวัสดีค่ะแม่ต
ว้าวเรามาเจอกับเด็กในสัปดาห์นี้อีกแล้ว
ู
สัปดาห์นี้เราจะเรียนหน่วยอะไรจ๊ะแม่เต้
หนูเป็นเด็กไทยค่ะ
ในเรื่อง
อะผลไม้ไทย
วันที่หนึ่งเราจะเรียนเรื่องผลไม้ไทยว้าวนี่แม่ตุ๊กมีผลไม้เต็มเลย
ไม่ไทยว้าว
เด็กๆรู้จักไหมแม่เต้รู้จักปะ
รู้จัก
ว้ายอันนี้อะไรจ๊ะ
แล้วเด็กๆนะคะ รู้จักหรือเปล่า
อะไรจ๊ะไหนตอบพร้อมกันสิอะไรแม่เต้
ส้ม
ว้าวส้มอ่ะ เฮ้ยอะไรอีกแม่เต้แม่เต้แม่ตุ๊กมีอีกอันนี้อะไรคะ กล้วยว้าวมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย
กล้วย โอ้โห
อันนี้อะไรจ๊ะ
แอปอะไรนะ แอปเปิ้ลหรือเปล่าคะ
เฮ้ย เออใช่เหรอเออที่ไม่งงอะไรคะเด็กๆรู้จักไหม
โอ้ เงาะค่ะ เงาะ
อะไรนะลูกตอบแล้วว้าวงอเอ๊ะอะไรอีกนะแม่ตุ๊กมีเรื่อง อันนี้อะไรจ๊ะอันนี้อะไรจ๊ะ
มังคุด
อะไรจ๊ะลูกอะไรนะอะไรนะว้าวมังค
มังคุดเก่งมากเล
ุดนะคะเก่งมากเก่งอันนี้เป็นพวงพวงเป็นพวงพวง
ย เรียกว่าอะไรนะ
เอ๊ะอะไรนะลำอะไรนะลำอะไรนะ
ลำไย
ลำไยรู้จักไหมไหนใครรู้จักลำไยยกมือขึ้น ว้าวเก่งมากๆเลยนะคะเอ๊ะและนี่ละจ๊ะนี่ละจ๊ะอันนี้อะไรแม่เต้
เอ แก้วมังกร
ไม่เลยรู้จักก้าวมังกรไหมคะ ใครรู้จักบ้างอ๋อทานกันเป็นหรือเปล่า
เด็กๆรู้จักอยู่แล้ว
เอ้ยรู้จักกันแล้วนะคะแม่เต้อันเนี้ย
โอ้โห
อันเนี้ย
กระท้อน
อันนี้อะไรคะ กระท้อนเด็กๆรู้จักเปล่าแล้วก็อันนี้เด็กๆต้องรู้จักทุกคนเลยแม่เต้แม่เต้แม่เต้
โอ้โห ลูกอะไรอะ
แอปเปิ
แอปเปิ้
ลนะ
ลโอ้โหหลายอย่างมากเลย
หลายอย่างเลย นี่นะคะถ้าถ้าเด็กๆมาโรงเรียนเนี่ย แม่ตุ๊กจะให้ทานกันเลยว่าจะได้รู้ว่ารสชาติอันไหนมันอร่อยใช่ไหมคะว้าแต่ว่า ถ้าเด็กๆมีที่บ้านเด็กๆทานกันนะคะมีประโยชน์แม่เต้จ๋าอะไรนี่ล่ะ
โอ้โห
อันนี้ไม่มี
น้อยหน่าค่ะโอ้โห
น้อยนาแล้วอันนี้แม่เต้รู้จักไหมคะ
โอ้ ย เด็กๆรู้จักไหมคะ อันนี้คือขนุนอ่า
ขนุนอ่ะแม่เต้จ๋า เอ๊ะทำไมเราถึงให้เด็ก ทานผลไม้เลยจ๊ะเพราะว่าอะไรเนี่ยว้าวเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าขับถ่ายสะดวกค่ะ
โอ้เพราะว่าขับถ่ายสะดวกใช่ไหมคะท้องไม่ท้องไม่ปวดท้องด้วยใช่ไหมแม่เต้จ๋าแล้วก็สร้าง
ใช่ค่ะ ไม่ท้องไม่ผูก สร้างภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกันด้วย แล้วก็มีวิตามินต่างๆด้วยใช่ไหมแม่เต้
และมี ใช่วิตามินต่างๆด้วยค่ะ
เด็กๆควร ทานผลไม้นะคะ
ผลไม้
เด็กๆทานผลไม้เยอะๆด้วยนะคะเอาละค่ะแม่เต้จ๋าการบ้านมีอะไรคะวันนี้แม่เต้
การบ้านวันนี้วันจันทร์นะคะภาษาไทยว้าว
วายภาษาไทยนะแม่เต้
มาดูสิ
วายหน้าไหนหน้าไหนหน้าไหนแม่เต้
ว้าวอันนี้คือลากเส้นตามรอยปะอ่า
ไหนนะ อื มลากเส้นตามรอยปรับเป็นเส้นตรงใช่ไหมแม่เต้
ค่ะเส้นตรงค่ะ
ทุกเส้นเลยแล้วก็ระบายสีให้แม่ตุ๊กด้วียนะคะ
ระบายส
อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม
นี่ค่ะสองหน้าเลยนะคะเด็กๆลากเส้นตรงนะคะแล้วก็ระบายสีค่ะ
ทั้งสองหน้านะคะ ระบายสีให้สวยงาม ออกนอกลูกได้ไหมไม่ได้นะคะ
เราเอามาส่งนะคะ
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่ง
ไลค์กด อืม
กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
อืมเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
วันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย